การขับเคลื่อน การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1นะคะมี เป้าหมายก็คือต้องการส่งเสริมที่จะให้โรงเรียน เป็นโรงเรียนต้นแบบของการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะคะซึ่ง ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเรานะคะก็ได้กำหนดนโยบายนะคะซึ่งเรามีกรอบทิศทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา นะคะเพื่อที่จะให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ก็คือนโยบาย 3D 4 สร้างนะคะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรานำมาขับเคลื่อนเรื่องของประวัติศาสตร์นะคะในเรื่องของประวัติศาสตร์นั้นนะคะจังหวัดปราจีนบุรีถือได้ว่าเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์นะคะซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเพื่อที่จะส่งเสริมให้นักเรียนนั้นนะคะมีความตระหนักแล้วก็รู้ที่มาแล้วก็รู้รากเหง้าของตนเองในเรื่องของประวัติศาสตร์รู้ถิ่นที่อยู่นะคะเพื่อให้เขาเกิดความรักความหวงแหนแล้วก็ได้สามารถสืบสานถ่ายทอดให้บุคคลอื่นได้ทราบในถิ่นที่อยู่ของตนว่ามีความเป็นมาอย่างไร
โรงเรียนวัดสักข่อยตั้งอยู่ในอำเภอศรีมโหสถ ซึ่งเป็นแหล่งโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดปราจีนบุรี ได้จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ตามแหล่งท้องถิ่น โดยจัด ชุดกิจกรรมการเรียนรู้จำนวน 10 ชุดกิจกรรม โดยผ่านการตรวจสอบ ความถูกต้องจากสำนักศิลปากรที่ 5 ปราจีนบุรี ให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมา และความเจริญรุ่งเรืองทางอารยธรรมที่บรรพชนได้สร้างสรรค์ไว้เมื่อครั้งอดีตกาล
นะคะในการจัดในการดำเนินงานหลักสูตรท้องถิ่น ก็จะมีการอบรมให้กับนักเรียน พอเราจัดการอบรมเสร็จนักเรียนรู้เรื่องเสร็จแล้วเราก็พานักเรียนไปแหล่งเรียนรู้จริง ๆนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่โรงเรียนทำก็คือตามรอยเมืองโบราณ กิจกรรมตามรอยเมืองโบราณนั้นนะคะ เราก็จะพานักเรียนไปแหล่งเรียนรู้ที่มีอยู่ในอำเภอศรีมโหสถ อย่างเช่นต้นโพศรีมหาโพธิ์ พระพุทธรูปสมัยทวารวดีสระแก้วสระขวัญและก็โบราณสถานกลางเมือง ซึ่งในแหล่งเรียนรู้ตรงเนี้ยโรงเรียนวัดสาข่อยเนี่ยก็ได้จัดทำหลักสูตรท้องถิ่นประกอบให้กับนักเรียนด้วย เหมือนกับนักเรียนเรียนรู้โบราณสถานสระมรกต ค่ะ อันนี้คือกิจกรรมที่เราเสริมสร้างให้กับเด็กๆค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัธยาส่งแบนค่ะ ชื่อเล่นชื่ออัน เป็นตัวแทนยุวมคุเทศน้อยมาจากโรงเรียนวัดสะข่อยค่ะ หนูจะพาชม โบราณสถานสามรกตค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุลพัฒน์ยศศรี ชื่อเล่นชื่อต้นหอม เป็นตัวแทนยุวมคุเทศน้อยมาจากโรงเรียนวัดสะข่อยค่ะ วันนี้หนูจะมาอธิบายความเป็นมาของโคปุระค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกรักยาวญาติ ชื่อเล่นชื่อบีม เป็นตัวแทนยุวะมัคคุเทศก์น้อยมาจากโรงเรียนวัดสะคอยค่ะ วันนี้หนูจะมาอธิบายความเป็นมาของโคปุระค่ะ
โคปุระหรือซุ้มประตูหน้า เป็นอาคารจตุรมุขก่อขึ้นด้วยศิลาแลงและแผนผังรูปกากบาท ขนาดกว้าง 12 เมตร ชักปีกกาออกสองข้างเป็นกำแพงแก้ว ยาว 18 เมตร
โดยวางเป็นแนวขั้วตรงกลางด้วยดินลูกรัง มีซุ้มประตูด้านตะวันออกเพียงด้านเดียว โดยสันนิษฐานว่าเป็นที่เข้าออกของหญิงและชายในสมัยก่อน ขอบคุณค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามหนูได้นะคะ ขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกคนเดินชมบริเวณโคปุระค่ะ
ค่ะสำหรับแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษานะคะในรูปแบบ 2GEQ นะคะในสู่การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะซึ่ง 2GEQ นะคะก็จะประกอบไปด้วย Great Student นะคะเด็กสุดยอดนะคะซึ่งเราต้องการที่จะส่งเสริมให้นักเรียนในสังกัดได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของตนเองนะคะทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็สามารถเล่าเรื่อง ภูมิปัญญาท้องถิ่นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นให้กับผู้อื่นได้รับทราบข้อมูลได้นะคะในส่วนที่ 2 ก็คือ G ที่ 2 คือ Good Teacher and Personnel นะคะก็คือครูและบุคลากรที่ดีนะคะซึ่งเราต้องการที่จะส่งเสริมให้คุณครูสอนวิชาประวัติศาสตร์นะคะในสังกัดสามารถสร้างพัฒนาสื่อนะคะแล้วก็นวัตกรรมในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะแล้วก็จัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ Active Learning แล้วก็นำไปสู่ครูต้นแบบประวัติศาสตร์ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ในส่วนที่ 3 ก็คือเรื่องของ E นะคะ E ก็คือ Excellent Excellent School นะคะ Excellent and Happy School ก็คือเรื่องของ สถานศึกษายอดเยี่ยมและก็มีความสุขนะคะเป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษานะคะในเรื่องของการจัดการเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์นะคะที่อาจจะต้องเป็นต้นแบบประวัติศาสตร์ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสุดท้ายนะคะก็คือ Q Q ก็คือเรื่องของ Quality Office นะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคุณภาพนะคะซึ่งเราต้องการที่จะให้เกิด องค์กรวิถีใหม่ วิถีไทย วิถีคุณภาพ มุ่งพัฒนาผู้เรียนนะคะให้เป็นคนดี มีวินัย ภูมิใจในชาติ สามารถเชี่ยวชาญตามความถนัด รับผิดชอบต่อครอบครัว ชุมชน สังคมและประเทศชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย